ฉันลูกพระผู้เป็นเจ้า โปรดเกล้าทรงฉันมานี้ ประทานให้มีบ้านในโลกนี้ มีพ่อแม่รักเมตตา พาฉันนำฉันเดินเคียงข้างฉัน ช่วยฉันให้พบทาง สอนฉันทุกอย่างที่ต้องทำ เพื่อ พำนักกับพระองค์ ฉันลูกพระผู้เป็นเจ้า เราความต้องการใหญ่ยิ่ง ช่วยฉันเข้าใจหาคำความจริง ก่อนทุกสิ่งสายเกินการ พาฉันนำฉันเดินเคียงข้างฉัน ช่วยฉันให้พบทาง สอนฉันทุกอย่างที่ต้องทำ เพื่อ พำนักกับพระอี ฉันลูกพระผู้เป็นเจ้า รักคนผู้คนรอทาง หากฉันเรียนทำตามพระบัญชา จะได้อยู่กับพระองค์ พาฉันนำฉันเดินเคียงข้างฉัน ช่วยฉันให้พบทาง สอนฉันทุกอย่างที่ต้องทำ เพื่อพำนักกับพระอี